Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าวันนี้นะคะ มาจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆในช่อง YouTube ค่ะ อยากจะให้ต้าทำกระเป๋าสะพายนะคะ วันนี้ต้าก็เลยนำไอเดียนี้นะคะ มาสอนเพื่อนๆทำกระเป๋าถือลายผ้าไทยกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ต้าก็จะใช้เป็นผ้าคัตตอนทีซีค่ะ ผ้าซับ ผ้ากาว กระดุมแม่เหล็ก ซิป กรรไกร ไม้บรรทัด เข็มหมุด แล้วก็ปากกาเขียนผ้าค่ะ ส่วนลิงก์ pattern นะคะ ต้าได้ใส่เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอในช่อง YouTube ค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยค่ะ อุปกรณ์และ pattern พร้อมแล้ว ไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ตัด pattern ออกมาเลยค่ะ พอได้ pattern แบบนี้นะคะ เราก็จะนำ pattern มาวางบนผ้ากาวค่ะ วางลงบนผ้ากาวแบบนี้เรียบร้อยนะคะ ก็จะใช้ปากกาเขียนผ้าค่ะ ลากเส้นตัว pattern ได้เลยค่ะ พอได้หนึ่งด้านแบบนี้นะคะ เราก็จะพลิกมาอีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากเส้นไปเลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดผ้าออกมาได้เลยค่ะ ตัดออกมาเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราจะตัดทั้งหมดสองชิ้นค่ะ หลังจากที่ตัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เราใช้ผ้ากาวทั้งหมดสองชิ้นนะคะ และนี่ก็เป็นผ้าที่ใช้ทำกระเป๋านะคะ ต้าจะตัดทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ เป็นผ้าทำสำหรับทำกระเป๋าสองชิ้น แล้วก็เป็นผ้าซับสองชิ้นค่ะ ขนาดจะอยู่ที่ สามสิบคูณยี่สิบห้า เซนนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นผ้าสำหรับสายกระเป๋าค่ะ จะมีขนาด แปด เซนคูณ สี่สิบ เซนจำนวน หนึ่ง ชิ้นนะคะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นผ้าซับสำหรับช่องใส่ซิปค่ะ ขนาดจะเป็น ยี่สิบสี่คูณยี่สิบหก เซนจำนวน หนึ่ง ชิ้นนะคะ พอได้ผ้าทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำมาประกอบกันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะนำผ้ากาวค่ะ คว่ำด้านกาวลงบนด้านผิดของผ้าคัตตอนทีซีที่เราตัดเอาไว้นะคะ วางผ้ากาวลงไปตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็นำไปรีดเลยค่ะ ทำทั้งสองชิ้นเลยนะคะ หลังจากนำไปรีดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ตัวผ้ากาวก็จะติดไปกับผ้าแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำการตัดส่วนเกินผ้าค่ะ ให้นำตัวผ้าซับนะคะ ขึ้นมาด้วยค่ะ นำผ้าซับนะคะ ไว้ด้านล่างของเอ่อตัวชิ้นงานนะคะ แล้วก็เอาชิ้นงานนะคะ วางทับลงไปเลยแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะตัดขอบรอบๆส่วนเกินนะคะ ออกค่ะ โดยที่เราจะเว้นเอาไว้ให้เหนือจากขอบตัวของเอ่อผ้ากาวนะคะ ประมาณหนึ่งเซนค่ะ พอตัดขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาทำการติดซิปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาติดซิปกันค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้นำผ้าที่เราตัดไว้ขนาด ยี่สิบสี่คูณยี่สิบหก เซนนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ วางผ้าทับลงไปบนด้านถูกของชิ้นงานแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ พับผ้าเข้าหากันแบบนี้ค่ะ เพื่อหาจุดกึ่งกลางของผ้านะคะ พอเราได้จุดกึ่งกลางของผ้าแล้วนะคะ ก็ทำการกำหนดด้วยปากกาเขียนผ้าค่ะ ก็จะได้จุดกึ่งกลางของผ้าแบบนี้นะคะ เช่นเดียวกันกับตัวชิ้นหลักค่ะ เราก็จะทำการพับชิ้นงานเข้าหากันค่ะ พอเราได้จุดกึ่งกลางของผ้าแบบนี้นะคะ ก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ในการทำสัญลักษณ์เอาไว้ค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็วาง ผ้าค่ะลงไปแบบนี้เลยค่ะ ให้จุดกึ่งกลางของผ้าชิ้นนี้นะคะ ตรงกันกับชิ้นงานหลักของเราค่ะ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะทำการกลัดด้วยเข็มหมุดค่ะ ต่อมานะคะ เราจะวัดจากขอบด้านบนตรงนี้นะคะ ลงมาประมาณสองเซนค่ะ จากนั้นเราก็ลากเส้นเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาทำช่องสำหรับใส่ซิปนะคะ นี่เป็นซิปของเรานะคะ เราก็จะวางลงไปค่ะ เพื่อวัดระยะ ว่าเราจะใช้ช่องขนาดประมาณเท่าไหร่ค่ะ ต้าวัดได้ประมาณสิบหกเซนนะคะ ต่อมาค่ะ ต้าก็จะวางบรรทัดลงไปนะคะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ สิบหกเซนนะคะ เราก็จะวางบรรทัดที่แปดเซนตรงนี้ค่ะ ให้ตรงกับมาร์กตรงนี้นะคะ จากนั้นก็กำหนดจุดทั้งสองด้านค่ะ วัดลงมาประมาณหนึ่งเซนนะคะ จากนั้นก็ทำการลากเส้นได้เลยค่ะ เราก็จะได้ช่องขนาด สิบหกคูณหนึ่ง เซนแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนำไปเย็บรอบเส้นที่เราตีไว้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานำไปเย็บเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราก็ทำการถอดตัวเข็มหมุดก่อนนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาทำเส้นนะคะสำหรับเจาะผ้าเข้าไปด้านในนะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดค่ะ ลากผ่านกึ่งกลางของผ้าของช่องแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็วาดจากมุมค่ะ แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเจาะตามเส้นที่เราลากไว้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการกลับด้านผ้ากันค่ะ พับขอบผ้าเข้าด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เตารีดค่ะ รีดให้ตัวขอบผ้านะคะ ขึ้นทรงค่ะ หลังจากที่นำไปรีดเรียบร้อย เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะวางซิปเข้าไปไว้ด้านในกันค่ะ จัดตำแหน่งซิปนะคะ หลังจากที่เรานำเข็มหมุดกัดเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองรูดซิปกันดูนะคะว่าติดตรงไหนหรือเปล่าค่ะ เทซิปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปเย็บได้เลยค่ะ วิธีการเย็บนะคะ ก็คือเย็บรอบขอบสี่เหลี่ยมที่เราได้ตัดเอาไว้ได้เลยค่ะ เมื่อนำไปเย็บซิปเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาทำส่วนของกระเป๋าซิปกันนะคะ กลับด้านขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับผ้านะคะ ขึ้นมาทบกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้เข็มหมุดค่ะ กัดรอบชิ้นงานได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเย็บขอบค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาตัดขอบผ้าส่วนเกินรอบๆค่ะ จากนั้นค่ะเราก็นำอีกชิ้นนะคะ มาประกบด้านถูกเข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ ใช้เข็มหมุดยึดเข้าหากันนะคะ ต่อมาค่ะเราจะนำชิ้นงานไปเย็บนะคะ เย็บด้านซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่างแบบนี้ค่ะ พอนำไปเย็บเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็คลี่ตัวตะเข็บนะคะ คลี่ออกมาแบบนี้เลยค่ะ พอคลี่ตัวตะเข็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำการเย็บก้นกระเป๋ากันค่ะ จับชิ้นงานตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ จับตะเข็บค่ะของ ทั้งตัวก้นกระเป๋ากับด้านข้างนะคะ ให้ตรงกันแบบนี้ค่ะ จับตะเข็บให้ตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดกัดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำไปเย็บขอบทั้งสองข้างเลยค่ะ พอเย็บก้นกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็มากลับด้านกระเป๋ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้กระเป๋ามาแบบนี้นะคะ นี่เป็นด้านที่มีซิปค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำส่วนของสายกระเป๋ากันค่ะ ให้นำผ้าที่เราตัดเอาไว้นะคะ ความยาว สี่สิบ เซนคูณแปด เซนนะคะ ขึ้นมาได้เลยค่ะ เราจะหงายด้านผิดขึ้นนะคะ จากนั้นค่ะ พับผ้าเข้าหากันค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะนำไปรีดค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะทำการพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับขอบผ้าเข้าหาประมาณ พับขอบผ้านะคะ เข้าไปด้านในประมาณหนึ่งเซนค่ะ เราก็จะนำมารีดค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็จะประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ พอเราได้สายกระเป๋าแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเย็บทั้งขอบบนแล้วก็ขอบล่างได้เลยค่ะ เมื่อเราเย็บสายเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะนำสายนะคะ ติดไปบนกระเป๋าค่ะ เราจะติดสายกระเป๋านะคะ ไว้ด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ ก็ทำการวางสายลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ก็ใช้เข็มหมุดค่ะ กลัดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็จะติดเหมือนกันเลยค่ะ เราก็จะได้สายกระเป๋าแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเย็บค่ะ เย็บทับไปเลยนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยค่ะ หลังจากที่นำสายกระเป๋าไปเย็บนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนของผ้าซับนะคะ ที่เราตัดเอาไว้ค่ะ วิธีการเย็บนะคะ ก็จะเย็บแบบเดียวกันกับตัวกระเป๋าเลยค่ะ เพิ่มเติมแค่เราจะเว้นช่องกลับด้านผ้าไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บตัวผ้าซับกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนำมาประกอบกันค่ะ เมื่อเย็บผ้าซับในเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเว้นเอาไว้สำหรับกลับด้านผ้าค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมานำสองชิ้นนี้นะคะ มาประกอบกันค่ะ ต้าจะนำตัวกระเป๋านะคะ ยัดใส่เข้าไปในผ้าซับค่ะ ใส่ใส่กระเป๋าเข้าไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะจับตัวตะเข็บนะคะ ของชิ้นงานด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ ให้ตรงกันแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้าก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ พอจับด้านข้างเสร็จแล้วเราก็มาจับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ พอกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บทับรอบปากกระเป๋าเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการกลับด้านออกมาค่ะ ตัวช่องกลับด้านผ้านะคะ เราก็จะทำการพับขอบนะคะ เข้าด้านในแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ กลัดช่องกลับด้านผ้าไว้ค่ะ เพื่อเราจะนำไปเย็บนะคะ จากนั้นนะคะ นำช่องกลับด้านผ้าค่ะ ไปเย็บปิดช่องได้เลยค่ะ เย็บปิดช่องกลับด้านผ้าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการยัดยัดตัวผ้าซับนะคะ กลับเข้าไปในกระเป๋าค่ะ แล้วก็จัดทรงกระเป๋าให้เรียบร้อยเลยค่ะ พอยัดผ้าซับเข้าไปด้านในเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะทำการเย็บขอบกระเป๋านะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าซับดีดขึ้นมาค่ะ พับขอบผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะ กลัดเอาไว้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำขอบกระเป๋าค่ะ ไปเย็บอีกรอบหนึ่งค่ะ เมื่อนำขอบกระเป๋าไปเย็บเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าผ้าซับนะคะ ไม่ดีดออกมาด้านนอกแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะติดตัวกระดุมแม่เหล็กนะคะ เป็นกระดุมแม่เหล็กแบบนี้นะคะ ติดลงไปบริเวณตรงกลางของกระเป๋าค่ะ เราก็จะมาหากึ่งกลางของกระเป๋าเหมือนเดิมค่ะ โดยการพับเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ก็จะได้กึ่งกลางกระเป๋าคือตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ เป็นการปักเป็นสัญลักษณ์เอาไว้ค่ะว่าจุดนี้คือกึ่งกลางกระเป๋านะคะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะทำการเย็บติดตัวกระดุมแม่เหล็กนะคะ เข้าไปด้านในค่ะ วางกระดุมแม่เหล็กให้อยู่กึ่งกลางจากจุดที่เรามาร์กเอาไว้แบบนี้นะคะ พอได้จุดที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ทำการเย็บได้เลยค่ะ พอนำไปเย็บตัวกระดุมแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นช่องซิปแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆไปลองทำตามกันดูนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้ต้าทำอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ